โอเค
ที่นั่นคือที่ประจำที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปวดหัวหรอไม่ใกล้ชิดคนเยอะเฮ้ยเก้าโมงเก้า
ได้ฤกษ์ได้ชัยบวงสรวงยะวหังขอให้ประสบความสำเร็จอิวาปะมังพร้อมทีมงานได้ฤกษ์ได้ชัยจุดเทียนถวายบวงสรวงโอมพระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่สถานที่แห่งนี้ให้ประสบความสำเร็จมีคนนิยมชมชอบทั้งในประเทศและต่างประเทศ ยะวะโตนังพันเตวะโตนังข้าพเจ้าชื่อ อิวาปมัง ขอประสบความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประสิทธิ ให้ราบรื่นทุกประการอย่ามีอุปสรรคสมความปรารถนาอุวาหังได้ฤกษ์ได้ชัยขอจุดเทียนถวายบวงสรวงโอมพระพิฆเนศยะวะหังพันเตสาธุ สาธุสาธุพันเตเดชบารมีโสจักขะปุรุปมะเทวะนังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวาปมังโหตุโคนามะ พร้อมทีมงานนักแสดงพร้อมใจกราบไหว้บูชาบวงสรวงเปิดซีรีส์ให้สมความปรารถนา ยะวะโตนังพันเทวะโตนังสาธุโน ถวายบวงสรวงโอมพระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดาลอีกว่าประสบความสำเร็จทั้งในประเทศและต่างประเทศยะวะโตนังพันเทวะโตนังสาธุโน ปัตตวาโอมเทวราชยะกะกุรุมหาเทวะยังพันเตนามะโสวหังยังมหารา ชาบุเพวโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหังจะมหาบวงสรวง เปิดเทวนังมหาราชาบุเพวโส กตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหัง นิมุตตังยาปมังโหตุโคนมะสักเคกาเมจรูเปตันตริเควิมาเน ทีเปเกเตภุมมายันตุเทพเทวาทัพพนาคาติสันตาสาธุโวเมตุนันตุธรรมวัฒนกาโรอะยัมมทันตาธรรมวัฒนกาโร อะยัมมทันตาธรรมวัฒนกาโร อะยัมมทันตานมัสการสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเทวะเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จตั้งเครื่องเส้นพีบวงสรวงพระพิฆเนศพระพรหมสีนาเทวยังจักขะพระนารายณ์เทวยังโหตุโกนมะพระราหูพระเกศพระเสื้อเมืองพระหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชพระแม่ธรณีพระคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังยะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโนมหาภมาขมามิหังอัญเชิญท่านทั้งหลายวิญญาณทั้งหลายจงมารับเครื่องเส้นสังเวยจัดถวายบวงสรวงสักการะบูชาภูมิมานังเทวานังโหตุโคนมะนมัสการพระจันทร์ยังปตวานมัสการพระอังคารโสหังพันเตนะมะนมัสการเทวยังพระพุทธอุปัตตวานมัสการเทวยังจักระพระหัสบดีเทวยังโหตุโคนมะนมัสการเทวยังโหตุโคนามะพระศกอุปัตตวานมัสการพระเสาเทวยังจักระนมัสการพระอาทิตย์เทวนังโหตุโคนมะนมัสการพระราหูพระเกศโอมเทวมหาราชาปุเบวโส ขอบารมีพระมหาราชามหาพรหมาขมามิหังจงบันดาลให้ประสบความสำเร็จพร้อมเพียงสักการะบูชายะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโนอุปัตตวาภุมมานังเทวานังโหตุโคนามะพันเตเตชะบารมีโส อุปัตตวามหาราชานโมพุทธายะรุกขเทวาขมามิหังอัญเชิญโอมพระพิฆเนศจงประสิทธิณวันนี้ ยะวะหังโหตุโคนามะสัพพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังนุภาเวนะตุราสีนุภาเวนะสัพพานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววะนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมาบวงสรวงบูชาภุมมานังเทวานังโหตุ โอนามะพันเตเดชบารมีมหาราชามุงเพวาโสกตาหุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววัง
โอ๊ยโอ๊ยโทษนะ
ทิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบวงสรวงบูชาภุมมานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังพันเตเดชบารมีมหาราชาคุณโรบริษัทบอทัศวาปมังคุณโรชาปานุพันธ์สีริเทวานาการเกิดใหม่ของดวงดาวเทวานังพร้อมทีมงานนักแสดงเทวานังมหาราชาปุมเปวาโสกตาอุรานังมหาราชาปุมเปวาโสมหาพรหมากมามิหังพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโพนายัง ยังพันเตเด อะไรถวาย ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสพวงมาลัยถวายบนเลยนะพวงมาลัยบนเลย ยังพันเตเดช ยังพันเตเดชบารมีมหาราชามุงเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเว ยังพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโกนายังอริยสัจจังภิกเววังมหาภูมิมากมาวิหังโอมเทวรามจักรมหาเทวา ยังพันเตบริษัทเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีอาทิเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีมหาราชามุงเทวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังทิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวามหาบวงสรวงบูชาอุอา อาทิเทวายังอุปัตตวาปุมเทวาโสมหาภุมมา หังพันเตปาโมฆะ
อ่า
สารถีนังยังพันเตนามโสวหังยังมหาราชาปุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววามหาราชามหาราชาตินิเทวามหาราชาการเกิดใหม่ของดวงดาวเทวานังมหาราชาปุมเพวโรเทวายังอุปัตตวานันตนาเทวาปมังโหตุมาอีอาทิเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีโสจักขะอาทิเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีโสจันเทวายังอุปัตตวา
ปีเตอร์แพนมามามาปอนปอนปอนมามามา
เตชวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววา
ทีมงานนี้ดาราดังกว่าไอ้นุ่น
ทิมุตตังยาปมัง
ปีเตอร์แพน
เยอะเลย
โหตุปัตตวาจมาบวงสรวงบูชา
ปอนกับปีเตอร์แพน
มานังเทวานังโหตุโกนามาพันเตสาธุโนลุกเทวากมามิหังพันเตปาโมฆะสารถีนังยังพันเตนามาโสหังยังมหาราชาปุมเปวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววามหาภุมมากมามิหังพันเตปาโมฆะสารถีนังยังพันเตนามา
เข้ามาเลยสองคน
โสวหังยังมหาราชาปุเปวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหังพุทธังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาโหตุปูชาภุมมานังเทวานังโหตุโกนามาอันเตเดชบารมีมหาราชาปุเปวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหังสาธุสาธุสาธุพันเต ยังยังพันเตเดชบารมีมหาราชาปุเปวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหังมหาภูมานังเอวานังโหตุโกนามะพันเตอายสีเทวายังอุปัตวามหาราชาปุเปวาโสและอายสีเทวายังพันเตมหาราชาทิมาไทยไทยเทวิริช่างจำกัดอายสีเทวายังพันเตเดชบารมีสุจักขะตุมหังโหตุโกนายังอริยสัจจังภิกขเววหังพุทธังยาปมังโหตุโกนามาพันเตสาธุโนรูปเทวาปมามิหังพันเตปาโมขังทารตินังยังพันเตนามาสุนาตุเมพันเตสมาตุเมติอริยสัจจังภิกขเววสังปุณโรธาปานุดันบริษัทต่อเพราะซีรีส์เรื่องการเกิดใหม่ของดวงดาวโดยที่มามหาราชาปุเปวาโสมหาราชาไทยทีริช่างจำกัดอาชีเทวายังพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโกนายังอริยสัจจังภิกขเววหังทิมุตตังยาปมังโกนามาอันเตสาธุโมทาวิปโนเดชวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกขเววาพุทธังยาปมังโหตุโกนามาอันเตสาธุโนรุกเทวากมามิหังอันเตปาโมขังกะรตินังยังปนวาอุมมานังเทวานังโหตุโกนามาถวายบวงสรวงบูชาสักการะยะวะหังพันเตเดชวาโสกตาอุรานังตุมเมติอริยสัจจังภิกขเววังสาธุสาธุพันเต จับ จับจับนะจับเทียนเลยครับ เทียนเลย นี่ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ สิทธิวานัง ยังพันเตขอให้ประสบความสำเร็จทั้งในประเทศและต่างประเทศได้เงินได้ทองสมความปรารถนายะวะโตนังข้าพเจ้าชื่อ ทิวาปมัง องค์พระพิฆเนศจงประสิทธิ ท้าวมหาพรหมจงประสิทธิสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประสิทธิให้สถานซีรีส์ ชื่อเสียงโด่งดังทั้งในประเทศและต่างประเทศได้เงินได้ทองอุวาหังพันเตข้าพเจ้า ขออธิษฐานจิตให้สมความปรารถนาอิวาหังพร้อมทีมงานสาธุ ช่วยช่วยกันแล้วช่วยกันโปรยแล้วคนนั้นนี่คนละหน่อย ช่วยกันยังพันเต ว่าตามนะสิทธิวานังสิทธิยังพันเตเดชบารมีโสจักขตุมังโหตุ ยังพันเตเดชอาเชิญเชิญยังพันเตเดชบารมีมหาราชาปุมเพวาโสกตาตุลานางสุขุตคนละนิดคนละหน่อยนะยังพันเตเดชบารมีโสจักขตุมังโหตุโอนายังอริยสัจจังภิกเววะมุตตังยาปมังโหตุโอนามาพันเตเดชบารมีมหาราชาปุมเพวาโสกตาตุลานังตุมเหติอริยสัจคนละนิดคนละหน่อยนะยังพันเตเดชบารมีมหาราชาปุมเพวาเชิญเชิญนะ ยังพันเตเด เชิญเลยยังพันเตเดชบารมีมหาราชาปุมเพวาโสกตาตุลานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังเรียนโตโพธิยามูเลตยานังโหอิเยมังคะเลปราธิปัลลังเกสีเสอาภมมากมามิหังพันเตปาโมขังสารทีนังยังพันเตนามะโสวหังยังมหาราชาปุมเพวาโสกตาตุลานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังสาธุสาธุสาธุพันเต
และแดดร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องพัง
หนึ่งสองอีกรูปค่ะ
หยีตาเลย
หนึ่งสอง กล้องต่อไปค่ะ เย้ ดีค่ะ